โอเค ก็สวัสดี ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าสู่ช่อง โรเทอร์โบทเกมมิ่งนะครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็มานั่ง จริงๆผมไม่อยากจะมานั่งโม้หรอกนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ตามโจทย์ใน stream นี้นะครับ นั่นคือนั่งโม้ วันหยุดพิเศษนั่งโม้ไปเรื่อยนะครับ ภาพที่ ทุกคนเห็นอย่างนี้นะครับ เรือมนเทวันออกไปแป๊บเดียว กลับมาแล้วนะครับ ออกไปแค่แป๊บเดียวเขาออกไปแค่แป๊บเดียวก็กลับมาแล้ว นี่แหละครับ วันนี้ไม่ได้เปิดช่องแชทนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดู บรรยากาศการเดินเรือหางยาวในวันช่วงวันหยุดพิเศษนะครับ แต่ตอนนี้เวลา 9 โมงกว่าแล้ว นะครับ 9 โมง 8 นาทีนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามารับชมถ่ายทอดสดได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็น กำลังใจกันด้วยนะครับเผื่อมี คลิปใหม่ออกมานะครับ กดไลค์กันเข้าไว้นะครับแล้วก็สำคัญนะกดไลค์วิดีโอนี้แล้วครับก็เลยอย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้มี คลิปใหม่ๆออกมานะครับ ปกติผมจะ ไลฟ์สดกับพี่ชายผมนะครับ เพราะว่า พี่ชายผมก็ จะมาในช่วงบางผมจะพาพี่ชายมาไลฟ์ในช่วงบางวันเนี่ยนะครับ ไม่สิผมจะพา พี่ชายของผมนะครับมา ร่วมสนุกมาร่วมไลฟ์ด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ผมมาเดี่ยวนะครับ โดยปกติ โดยปกติเนี่ยผมจะถ่ายทอดสด ร่วมกับพี่ชายของผมนะครับ ก็ โม้ ก็นั่งโม้กันไปเรื่อยนะครับนั่งโม้กันไปเรื่อยเพราะว่า ก็ตอนนี้พี่ชายผมก็ คือจะเป็นโรคเบาหวานแล้วครับ ก็ขอให้ หายไวๆนะครับ ก็ผม ไลฟ์ใกล้ๆกับ สัญญาณเครือข่าย Wi-Fi อยู่นะครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะไม่เสถียรนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ผมไม่ได้จะมาไลฟ์ตลอดนะครับ บางวันอยาก ไลฟ์ สดกับพี่ชายของผมนะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกของช่อง Road Gaming Channel นะครับ ที่มา นั่งคุย ไปเรื่อยโม้ไปเรื่อยนะครับ พี่ชายผมก็ชอบเดินห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ผมนี่ไม่เคยไปดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ใครที่อยากเดินเซ็นทรัลเวสเกตก็ไม่รู้อยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ น้องๆก็สามารถ บอกกันได้ด้วยนะบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผม จริงๆไม่ต้องบอกอะไรก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะ search หาใน Google Map เอานะครับ เดี๋ยวผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าบอกพี่ชายของผมก่อนว่า เซ็นทรัลเวสเกตอยู่จังหวัดอะไร2-3 วันแรกเนี้ยที่เป็นวันหยุดเนี่ย เรือมิตรไอรัสไปเปลี่ยนลายใหม่แล้วนะครับ จาก เรือมิตรไอรัสจากอู่สำเภาสิน ไม่ใช่ครับเรือมิตรอารีรัตน์จากอู่ ต่อเรือสำเภาสินมาสู่อู่ต่อเรือพัฒนาโชคนะครับ แต่วันนี้โดยปกติจะเห็นเป็นเรือพอเรืองชัยนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าเรือมนเทวันไปเปลี่ยนลายใหม่มานะครับ ถามว่าลายใหม่ดีสวยไหม ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ อันนี้ รู้สึกปวดคอยังไงนี่เนี่ย โอ้ย ใครที่จะทำอะไรก็ระวังเรื่องกระดูกด้วยนะครับเพราะว่า เวลาไปหักนิ้วหักคออะไรเนี่ยกระดูกจะมีอาการกระดูกเคลื่อนก็ได้นะครับ คนเข้ามาดูแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะนะครับ ปกติพี่ชายผมจะถ่ายทอดสดบนคอมเนาะ แล้วพี่ชายผมก็จะอ่านคอมเมนต์นะครับ เนี่ยแล้ว ช่องพี่ชายผมนะครับก็โดน โดน ก่อกวน สร้างปัญหาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ใครจะทำอะไรก่อนก็ต้องดูให้ดีก่อนนะครับ และปัญหาหลักๆตามมาเนี่ยคือ ผม จะเข้าไปดูไลฟ์พี่ชายนะครับ ไลฟ์สดของพี่ชายก็โดนสแปมตลอดเลยนะครับ ผมก็เห็นพี่ชายผมก็เห็นใจพี่ชายผมนะครับเพราะว่า พี่จะบอกนะว่าเรือมนเทวันเพิ่งกลับเข้าไปแล้ว เพิ่งกลับเข้าไปแล้วจะออกมาอีกนะ ไม่รู้ใช่เปล่า โอ้ รถขายกับข้าวมาพอดี เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี่ผมไป เจอเรือ พอวิเทียนชัยเพชรมงคลนะครับ ผมจำได้ตั้งแต่ตอนที่มา แทนเรือมณฑทิพย์ทรัพย์ไพศาลนะครับ เมื่อก่อนมาเป็นเรือแห่ มาเป็นทีมขบวนเรือแห่วัดกระโจมทองแต่รอบนี้ เขาน่าจะมาอุดหนุนผู้โดยสารนะครับ แล้วนักท่องเที่ยวก็โอ้โห เห็นดีใจใหญ่นะครับที่เข้ามาร่วมเฟรมด้วยนะครับ แล้วก็ จริงๆคือเขาน่าจะ ทำกิจกรรมปั่นจักรยานมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วคือ ก็ ผมใส่เสื้อ ไอ้นี่เนี่ยใส่เสื้อฟุตบอลด้วยนะครับ ผมใส่เสื้อเป็น ใส่เสื้อเชลซีนะครับ และทีเนี้ย ที่เขาน่าจะเฮน่าจะเป็น ตอนที่ผมใส่เสื้อ เชลซีมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ เหมือนได้ยินเสียง นกพิราบก็กวนเนาะ นะครับ เสียงเรือใครเนี่ย slow motion มาซะเหลือเกินนะครับ พีราบนกพิราบสองตัวนะ เดี๋ยวสักตอนช่วง บ่ายๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะพาพี่ชายมาเรียนรู้ เกี่ยวกับเรือหางยาวนะครับ ช่วงบ่ายๆก็น่าจะพาพี่ชายมาเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องเรือหางยาวเอาชิบหายแล้วฝนตก <laughs> แล้วก็ตกจริงด้วย ดีนะที่ผม อยู่ใต้ต้นมะม่วง ไม่รู้จะรอดเปล่า แล้วเรือก็มาพอดีด้วย เดี๋ยวผมไปหลบ ฝนก่อนแป๊บนึง ทีเมื่อวานให้ตกไม่ตกมาตกตอนผมถ่ายทอดสด ก็ไม่เป็นไรครับสร้างบรรยากาศ แต่ไม่เป็นไร สร้างบรรยากาศสวยๆงามๆของเรานี่แหละครับ ให้สร้างบรรยากาศให้ กับเราเนาะ แต่ลืมไปผมซักผ้า แต่ก็ลืมไปว่าผมซักผ้าอยู่ นะครับ ลืมไปว่าผมซักผ้าอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จไลฟ์ครั้งนี้เดี๋ยวผมเสร็จจากไลฟ์เนี้ยเดี๋ยวผมไปตากผ้านะครับแต่ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับก็ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ปกติถ่ายทอดสดต้องเป็นแบบแนวนอนใช่ป่ะแต่ว่าวันนี้ถ่ายทอดสดเป็นแบบแนวตั้งนะครับและผมไม่ได้ใส่หูฟังด้วยนะครับ ก็ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรือพักรุ่งเรืองก็ไปเปลี่ยนลายที่อู่ต่อเรือวินัยรุ่งเรืองนะครับ ก็คือที่มาของเรือพักรุ่งเรืองจากอู่ต่อเรือชัยประดิษฐ์มาสู่อู่ต่อเรือวินัยรุ่งเรืองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกลำหนึ่งนะครับ มนเทวันก็อีกลำนะครับจากอู่ต่อเรือสำเภาสินมาสู่อู่ต่อเรือจิตรพรชัยนะครับ คือ ลายเก่ารู้สึกมันไหมคือทุกคนมี เรือหางยาวเป็นลวดลายเป็นของตนเองนะครับ แต่งสไตล์ต่างๆแต่งสไตล์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อตอนช่วงสงกรานต์ผมก็เห็นเรือ ทอบรรจงศิลป์นะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายมานะครับเดี๋ยวรอ ให้เข้ามาก่อนเดี๋ยวผมจะได้ถ่ายให้ผู้ชมดูนะครับ ส่วนเรือมาคาดเนี่ยเมื่อก่อนลายเดิมก็เป็นอู่จิตนะครับแต่ว่าตอนไปเปลี่ยนลายก็ยังเป็นอู่จิตอยู่เหมือนเช่นเดิม นะครับ ได้ยินเสียงเรือมาอีกแล้ว ใครมาดูไลฟ์เอ่ยกดไลค์ให้ด้วยนะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอแค่1ไลค์ก็พอครับ ผมก็ ภูมิใจแล้วนะครับแค่1ไลค์เนี่ยผมก็ พอใจแล้วนะครับ ใครเข้ามาดูไลฟ์ผมเนี่ย2คนน่าจะ พี่ชายผมแน่ๆเนาะ ใครมาดูไลฟ์ผมเนี่ยน่าจะพี่ชายผมแน่นอนเลยเนี่ยที่เข้ามาดูไลฟ์ผม โอเคเดี๋ยวบ่ายวันพรุ่งนี้นะมีไลฟ์นะ บ่ายพรุ่งนี้มา นั่งไลฟ์ด้วยกันนะพี่ชายมาดูไลฟ์ผม วันนี้ไม่ได้เปิดช่องแชทนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ แค่หนึ่งไลค์ผมก็พอใจแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ชายของผมไปไลฟ์รวมกันในช่อง Lotebot Super Combat Channel นะครับ โอเค กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ 9:24 นาทีนะครับ คือการถ่ายทอดสดหรือว่าจะเป็นคลิป ถ่ายทอดสดหรือว่าเป็นคลิป ปกตินะครับ ก็ถ่ายแบบไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตานะครับ สัปดาห์ที่แล้วไลฟ์ก็เป็นไลฟ์ของผมก็คือ สาวๆในเกม Blue Archive คนไหนสวยที่สุดนะครับ ผมก็เลือกมาเป็นน้องฮินาตะนะครับ สวยสุดละนะครับ เดี๋ยวผม ไลฟ์เสร็จ ไลฟ์ครั้งนี้เดี๋ยวผมเสร็จเมื่อไหร่ผมจะได้ไป เดี๋ยววันนี้แหละเวลาบ่ายโมงผมจะพาพี่ชายมาที่ช่อง Lotebot Super Combat Channel มาร่วมกันเพื่อมาเรียนรู้ เรื่องเรือหางยาวนะครับ โอเค ซึ่ง ปกติผมจะ ก็ ผมอยู่ในบ้านสวนต้นกล้วยของผมนะครับ ด้านหลังบ้านผมก็เป็น ใบเตยนะครับ สวนเตยของผมสวนเตยของชาวบ้านคนอื่นนะครับ ก็เขาชอบ เอาใบเตยเก็บไปขายเอาใบเตยไปขายนะครับ โอเค บ่ายวันนี้นะพี่ชาย อย่าลืมนะ Lotebot Super Combat Channel เดี๋ยวมาไลฟ์ด้วยกันนะมาเรียนรู้ เรื่องเรือหางยาวด้วยกันนะ โอเค ตรงโน้นก็นกเอี้ยงนะครับ เห็นป่ะนกเอี้ยง เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ซูมได้ปะ เอ๊ะ รู้สึกจะซูมไม่ได้นะครับ รู้สึกมันจะซูมไม่ได้เพราะว่าต้องไปซูมในไลฟ์ แบบ เต็มจอนะครับ เมื่อกี้ก็ ทีนึงละฝนตกนะครับ แต่ตกน้อยเนาะถือว่าไม่เป็นไรก็ไม่มีปัญหาอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีเรือหางยาวมาหรือเปล่า อยู่ใกล้ไวไฟขนาดนี้ต้องไอ้นี่แล้วล่ะ ระวังตกคลองนะ เหมือนรู้สึกว่าหันซ้ายหันขวาไปไม่เจอนะครับ หันซ้ายหันขวาไปไม่เจอนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับของเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทุก คนน่าจะไปทำงานน้องๆก็จะไปโรงเรียนด้วยนะครับ ส่วนตัวผมนี่อยู่บ้านนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเหมือนกับเขานะครับ งานก็ไม่มีให้ทำเลยนะครับโอเคก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับการมานั่งโม้ไปเรื่อย ในช่วงวันหยุดพิเศษนะครับ ก็ ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังได้เลยนะครับ ก็สามารถไปดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะครับ สำหรับวันนี้เราต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปรีบไปซักผ้ารีบไปตากผ้าก่อนนะครับ ก่อนที่ฝนมันจะมาอีก นะครับสำหรับวันนี้ เราขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ใน แล้วก็ ช่วงบ่ายนะครับก็จะมี ช่วงบ่ายก็จะมี ถ่ายทอดสดร่วมกันนะครับกับพี่ชายผมนะครับในช่อง r o t a b o t Super Combat Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ชายมา เรียนรู้เรื่องเรือหางยาวนะครับ สำหรับวันนี้เราขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน stream หน้านะครับ สำหรับ ไลฟ์ครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ